ชายคนหนึ่งกำลังรดน้ำต้นไม้ในสวน เขาสังเกตว่ากระถางต้นไม้ยุบตัวเล็กน้อย มันดูแปลกแต่เขาคิดว่าอาจเป็นเพราะดินทรุดตัว ไม่กี่วันต่อมา เขาพบว่าดินในกระถางทรุดตัวลงเรื่อยๆ จึงสงสัยว่าอาจมีหนูตัวใหญ่อาศัยอยู่ใต้ดิน เขานำสารไล่หนูมาโรยทั่วบริเวณ แต่กลับไม่เป็นผล แถมหลุมกลับขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิม คราวนี้เขาตัดสินใจวางกับดักหนู ขุดหลุมด้วยตัวเอง วางกับดักไว้ข้างใน พร้อมใส่เนยถั่วเป็นเหยื่อล่อ และปักธงเล็กๆ ไว้ด้านบน เพื่อให้รู้ว่ากับดักทำงานเมื่อใด ในระหว่างที่เขาทำทั้งหมดนั้น เขาไม่ทันสังเกตเลยว่าภรรยามีท่าทีผิดปกติ วันหนึ่ง เขากลับมาบ้านเร็วกว่าปกติ ภรรยาดูร้อนรน และรีบบอกให้เขาออกไปซื้ออาหารจากนอกบ้านมาให้เธอ เมื่อเธอเดินเข้าบ้านธงบนกับดักเริ่มสั่น เขารีบวิ่งไปดูด้วยความตื่นเต้น แต่กลับดักกลับว่างเปล่า ทันใดนั้น เขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เขารีบเปิดกล้องวงจรปิด และพบสิ่งผิดปกติบางอย่างที่บ้านของเพื่อนบ้าน ในวันถัดมา เขาแสร้งบอกภรรยาว่าจะเดินทางไปทำธุรกิจเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เมื่อภรรยาได้ยินเช่นนั้น สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำสิ่งใด เสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นจากบริเวณบ้าน เธอวิ่งออกมาพร้อมร่องรอยบาดแผลเล็กน้อยบนใบหน้า หน่วยกู้ภัยมาถึงในเวลาไม่นาน เจ้าหน้าที่พบว่าไม่ใช่เธอที่บาดเจ็บ หากแต่เป็นเพื่อนบ้านของเธอต่างหาก ความจริงถูกเปิดเผยในที่สุด เพื่อนบ้านได้ขุดอุโมงค์ลับจากบ้านของเขา มุ่งตรงมายังห้องของภรรยา และทุกครั้งที่สามีไม่อยู่ เขาจะใช้ทางลับเพื่อแอบเข้ามาหาเธอ แต่คราวนี้กับดักที่ตั้งไว้สำหรับหนู กลับทำงานได้ตรงจุด อุโมงค์ที่ไม่ลึกพอ พังทลายลงมา ทับร่างชายคนนั้นไว้ บางที ตอนนี้เขาคงไม่คิดจะขุดอุโมงค์อีกแล้ว